สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะฮะก็พาพี่น้องมาเบิ่งเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ซึ่งเขาเจ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับการ อ่า รับคนนะฮะ ผู้ใดบ่เคยขี่เฮลิคอปเตอร์ก็ มาซื้อบัตรนะครับ ซื้อบัตรแล้วก็ จะได้ขี่ห้านาทีพะนะว่า อืม ซึ่งเป็นธุรกิจหนึ่งที่ ที่ผมก็บ่เคยเห็นนะฮะ เราก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็สิบ่เคยเห็นคือกันนะครับ อืม เป็นเฮลิคอปเตอร์ของเอกชนฮะ เฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะครับแล้วเพิ่นก็ มา ตั้งจุดนะครับ ราคาตั๋วก็จะอยู่ที่สี่พันเยนพะนะว่าฮะ เป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันน้อยๆบาทนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ตัวเลขไว้ให้นะฮะนี่ฮะ ขี่วนๆรอบนี่ฮะใช้เวลาห้านาทีพะนะว่าเออ อันนี้ก็น่าจะลงแล้วฮะเนี่ย พามาเบิ่งกันใกล้ๆนะฮะ เออ เฮลิคอปเตอร์นำเที่ยวพะนะ เป็นครั้งหนึ่งอะเนาะนะครับสำหรับ สำหรับไผที่บ่เคยขี่อะนะฮะ อืม นะครับ อยากขี่อยู่ญี่ปุ่นมีให้บริการครับเออ อยู่เขตจังหวัดโทจิงินะครับ อืม ไป คนหนึ่งลงนะครับ คนใหม่ก็ขึ้นอีกนะฮะ อืม สี่พันเยนครับ ห้านาทีสี่พันเยนนะครับพี่น้อง บริการ เฮลิคอปเตอร์รับจ้างนะครับ อืม ขับเที่ยวนะครับ อืม อืม ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพร้อมนะครับ เออ น่าสนใจครับ อืม การทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งอะเนาะนะครับ บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ ของชาวญี่ปุ่นนะครับ อืม ขี่ได้ครับบ่ว่าจะเป็น คนต่างชาติหรือว่าคนญี่ปุ่นนะฮะ อ่า เพิ่นให้บริการกัน ทุกคนเลยนะครับ อืม แต่ว่าก็ต้องลงชื่อ นะครับ นี่หม้องลงชื่อนะครับ ลงชื่อกรอกเอกสารนะครับ อืม เอาไปแล้วครับ คนใหม่ไปเด้อครับบัดนี้ กำลังสิขึ้นแล้ว เบิ่งมันสิยกโตขึ้นนะ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันนะฮะ เพิ่งมาเบิ่งใกล้ๆนี่ล่ะ สี่พันเยนกินง่ายๆเลยครับ ห้านาทีเองฮะ ไปแล้ว
まもなく停止となります。
ご希望のお客様いらっしゃいましたら、まだ間に合います。ほんの数分だけ
พู้น ทางบินก็เป็นทุ่งนาครับทางพู้น
遅れかと思います。
อืม เป็นทุ่งนา
ごじゅっぷんにはもう終了します。ごじゅうごふんにヘリコプター帰ってしまいます。間に合う分だけ影響いたします。
นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ อืม สำหรับการทำธุรกิจนะครับ อืม โอเค ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะนะครับ ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อครับเด้อ
ヘリコプターまもなく受付終了です。
แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ